ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือ
โทรไปเขายังต่ำรถพระ
อาช่าง
ภาษาชาแนลนะคะ
มื้อนี้ไม่มีคลิปสักคลิปมื้อนี้กันอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิพาก่อนสิพาเฮ็ดคลิป
ย
ฮะ
ก่อนสิเคลียร์กับเจ้าอยู่มื้อนี่
พูน พูนน่ะ
เคลียร์หยัง
มีเรื่อง
ฮะ
มีเหลืองมีเหลือง
ไอ้มีเรื่องเคลียร์นำกันอยู่บ่
เอาไปใส่
มีเรื่องกันแล้วที่ฟ้าไปข้างหลังแล้ว
พี่เอาหัวมาพี่เอาหัวแหลมมาด้วยพี่ทั้งถอยหลังเขา
เอาเอาเอาแหลมไว้ข้างบนนี้
ถอยหลังเขาถอยหลังเขา
ฮะ
ไม่
โอ้ย
เบรก
เอาเสียมเสียม
เอาเบางหลังเด้อเบางหลังเด้อ
พูนเออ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 
เสียมหัวมา โอ้มันหาเรื่องไปแท้
เฮ็ดอีหยังแนวนั้น
มันคือกระตุกอย่างนี้
บ่รู้อ่ะ
โอ้น้องเอ้ย
ปาดเราคือเก่งแต่ว่าแบกมามือเดียวก็ได้
ไอ้เจ็ดร้อยกว่าหนึ่ง
เอาเจ็ดร้อยแล้ว
เออ
ไปไกลเส้นที่ยังบัน
วางกับลงพื้นก็ได้
เป็นตาตกแท้
เอาลงพื้นนะ
เอาลงเลย
โอเค
โอ้ยมันจะมาหาของวันงอ
แค่ดีจะเอาอัน
เก้าอี้
เอาแม่งมาใส่เก้าอี้เก้าอี้เต็มเงินนะมาเลยนะ
เก้าอี้มาใส่
มันนี่มีแนวเคลียร์เหมือนมีแนวเคลียร์เหมือนจังไหนกูต้องเคลียร์ละเหมือน
มึงอย่าเฝ้าเครียดแล้วกันไม่ได้กินเขาวอยู่
จังไหนกูเคลียร์มือเนี่ยเหมือน
อืม
สัตว์อย่างเดียวแล้วกันไม่ได้กินเขาวโมโห
โคตรพ่ออีหลีเด้
หัวก็ไม่เว้นในกันตัดเลย
คุย คุยกับเฮาไว้อย่างหนึ่ง
อืม อืม
เพิ่นไปเว้าอย่างหนึ่ง
เจ้า เจ้านะ
อืม
เออ
ยังบาดนี่เอา
ฮะ
แยกประเด็นกัน
อย่า
เคลียร์ประเด็นนะ
อย่าไปใกล้เราหลายเด้เราหิวเข่าวเด้ตอนนี้นะ
เป็นจังได วายเดี๋ยวมันคือมาถ่ายคลิปให้กู
เอา
เอาบ่เจ้าตัวโยงมือมาใจมือข่อย
มึงก็บ่กดให้กูเนาะ
ทางไม้น่ะเจ็ดร้อยกว่านึงน่ะ
ถ้าจำเลยบ่ถ้าเห็ดตอนนั้นน่ะมันคล่องกว่างอะไรผ่าเขาน่ะเห็ดน่ะทุกอย่างจำได้
จำจำบ่ได้ มันบ่พอ
ใส่
ปีที่แล้วมันบ่พอก็ยังเย็บต่อเอา
มันก็เฮ็ดดีตัวมืด
บ่แม่นน่ะระวังระวังเล็กอ่ะ
ขายพันแปดขายพันแปด
ใช้พันแปด
ลองกลับดูถ่ายวิดีโอ
อืมบ่มีมันก็เฮ็ดดีอยู่แล้ว
พี่
อืมเสือฟูเลยติ
เฮ็ดดีนะมันเจ็ดร้อยกว่าพี่
หนึ่งหนึ่งสาม
ชั้นแรกบ่
อืม
หนึ่งหนึ่งสาม
อิหยังเจ้าสิถามหยัง
หนึ่งหนึ่งสาม
เท่าไหร่คูณสามห้าสิบสามเหมือนกันบ่
ตอนนี้เรากำลังวัดนะ FC
วัดขนาดผ่าขนาดรอบวง
ใช่ครับ
โอเค
คือเฮ็ดหยังบัดนี้
ชัดเก่า
วัดพา
ชัดเก่ากับชัดแปดผ่าเท่ากัน
โอเค นี่ไง
ชัดเก่ากับชัดเจ็ดผ่าเท่ากัน
นี่ไงเท่ากัน นี่ไง ความกว้างเท่ากัน แต่ความยาวไม่เท่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเคลียร์ประเด็นแล้วกัน
เออ เคลียร์ประเด็นครับข่อยกัน
เครียดยังอีกคนไม่คิดไม่เคยกันอ่ะ
เรื่องสวรรค์
นี่เราไปให้ข่อย
ฮะ
ฮะ
เราคุยกันไว้ว่าจังได
ผู้หยัง
เรื่องสวรรค์
เรื่องสวาน
โอ้เรื่องสว่านเออกันนี่บอก
บอกว่า บอกตัวว่าเป็นของข่อยมันเจ้าไปเฉลยข่อยตัวแล้วแล้วว่าเป็นของข่อย
อันสว่านนั่น เขาหูจัก
ซุ่มเฮามากี่ตัวกันเนี่ย
กันตัวบ่เป็น
โอ้ยไม่ใช่อันนี้
ใช่กันตัวจังไหนก็เป็นความจริงกับมันออกมาเองมันลั่นปัดออกมาเลย
อู้ กะลันแล้วโพดว่าจะได้มือเดียวนึง
โอ้ มันถามกันหมู่บ้านนี่
ปะนั้นปะนั้นเราปะนั้นบอกว่า เออเออเดี๋ยวบอกเป็นของเท่าอะ
เออกันมันแมนอยู่
เออ
เออ ที่ขันฟังกันจม
บัดมันถามมันก็บอกความจริงแล้วผัวกันถาม
อืมที่ขันฟังเล่าจมเออ
อืม
กันเป็นคนจ่ายเงินเนาะ
ค่ะ
ก็จังว่าหั้นแหล้วปะนั้นเราบอกว่าให้คอยตัว
เขากี่ตัวกัน
เออ
ก็ช่างเถอะ
เล่าตัวก่อยเลย
มันหูแล้วบ่
เล่าเออเล่าก็ไปบ่
มันหายเท่าหรอบ่
ซุ่มเท่ากี่ตัวกันบ่
มันหายเท่าหรอบ่
เท่าหูเหรอเด้อวะ
เขารู้เขารู้แล้วเด้อว่านั่น
มันหายสุดหรือยัง
หายแล้ว
ไปแล้ว
หายแล้วจบเท่านั้นตัว
เจ้าก็จบง่ายแท้
เอ้าก็มันหายแล้วก็จบสุดท้ายอย่างมันหายมันหาย
เออ
เราเราคุยกันไว้ว่าจังไหน
แล้วก็จบ ฮะก็เป็นคนบอกความจริงคิดตัวสู้ได้ป่ะคิดตัวสู้ได้อยู่แต่ว่าคิดตัวผัวบ่ได้
นั่น โอ้ผู้เสียเป็นเท่าบ่นี่มืด
เออเออ
กันบ่ได้ว่าจังซั่นใดกันบอกว่า
ป่าพอกันมาแล้ว
อัน
เออ
มึงอยู่ในห้อยมาเฮ้ย
นั่น
มาแล้วมาแล้ว
เสียงอื่นใกล้วะ
นั่น
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเรา
เสียงอื่นใกล้วะ
ร้อยยี่สิบสอง
อยู่ เราอยู่บนก่อน
มันอยู่พ่อนคอ
เออ
หนีทำไมอยู่พ่อนคอ
นี่ดีนี่นี่
มาแล้วเออ
เคลียร์ประเด็นดูยังมาใหม่
นี่ นี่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 อยู่นี่
สิงอยู่แถวพ่อนคอ
ร้อยยี่สิบสอง
เบิ่งสายตาโลด
ร้อยยี่สิบสอง
นั่น
มาว่าหันนี้มันจะขึ้นสายใส่ไปไปอาดลาดสนะกันบ่
เคลียร์เรื่องหยังเคลียร์เรื่องหยัง
เคลียร์ประเด็นเคลียร์ประเด็นสวานอยู่
อืม
กันกับกันบ่ได้ว่าหยังกันบอกย่องเท่าอยู่ใด
เออ
กันว่าคิดตัวอยู่แอซิดบ่มือน่ะคิดตัวเท่าอยู่แต่ว่ากันน่ะบ่เคยคิดตัวเท่าเว้าความจริง
เออ เออ เออ
อืม
เออ
เดี๋ยวตอนตอนตอนคุยกันไว้คุยกันว่า เออเออตัวตัวตัวเล่ารถเพิ่นว่า
เออกันก็ว่าอยู่กันก็ยัน
มีการฟังเสียงจม
เออ
ฮะ
เห็นไหม
กันก็ยัน
เออจะคานฟังเสียงจมป่ะฮะ
กันยันซุปเปอร์เฮ็ดงานกันเลยว่าเอาตามนั้นซื้อก็ซื้อโลด
เออ
ก็จะเป็นคนจ่ายเงินดอก
เออ
เออก็ว่าซั่นแหละ
แต่ตัวว่าเป็นของข่อย
เออสู้ก็ว่าจังซั่น
มีการฟังเสียงจมเห็นไหม
เออ
ผัวกันถามของไผ
ข่อยก็ไปตัวเราว่าเป็นของข่อย
เออถ้าว่าเป็นของเท่า
เออ
กันก็มันก็ถามว่าไผจ่ายเงินซั่นน่ะกันมันก็ว่า
น่ะ
มันถามเท่านี้เลย
เออ
มันถามว่าไผจ่ายเงินซะ
แล้วบัดนี้เราก็ไปว่าพวกข่อยเลยฮู้แล้วพวกเราตัวเฮาว่ะ
เอากันนี่แล้ว โอ้ โอ้ยของของกันบอกว่าบักมือจากซื้อบักซิดไปซื้อ
เออ
ไผจ่ายเงินมันถาม
เออ
กันนี่ละกันว่า
เออ
อืม
อะไรไปทำไผซะมันกันนี่ละอันก็ว่าเออ
เออ อ๋อกำเกลืองอยู่
เออกำกึ่งอยู่
แต่บัดแล้วเราก็หูเลยบัดวันที่ตัวเราเออ
เออมันก็มันก็เดาหูมันก็ไปให้สู้แหละ
เออ
ร้อยหนึ่งสี่ห้า
ผู้หนึ่งซื้อผู้หนึ่งจ่ายติ
เออ
ก็
ถือให้แล้วก็แล้วตัวจะเป็นหยังใครตัวบ่ถือให้ถ้าบ่ถือให้ทุกก็
บัดนี้เราสิเสื้อบ่ข่อยติบัด
ฮะทำไม
บ่ได้เสื้อเด้อ
เออ
นี่บ่ได้เสียแต่หึงมันว่ะ
ชุมันอยากเอากันกับบ่ถ่ายคลิปลงสุเลยนี่ก็เฮ็ดงานอย่างเดียวมิดกุ๊บบ่ได้ห่วงคลิปเลยกันนะมื้อนี้น่ะ
FC ถามตาเฒ่าอยู่วะ
เออบ่ได้มีคลิปเลย
ป้าไปไสบ่เห็นคลิปแต่เมื่อวานนี่แหล้วว่าซั่นว่ะ
หัวหยองอยู่น่ะ
เออ
มื้อนี้
คอมเมนต์อยู่ใต้คลิป
ต้องเคลียร์เรื่องผ่ามื้อนี้น่ะ
โอ้เคลียร์เรื่องผ่า
เออก็ได้เคลียร์ได้แล้วเห็นบ่ต้องต้องเฮ็ด
ไปแม่ผมไปถ่าย
เสื้อว่า
ไปถ่ายเอาหุ่นฝ่า
แบบนี้
ไปถ่ายพุ่นนี้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่พุ่นนี้
เออ
นอนแดดอยู่พุ่นเนาะมันจะไปถ่าย
เออตากลงตากแดดอยู่พุ่น
บ่ย้านดำเนาะ
ไปถ่ายเพิ่นแหน่
เออ
เขาวก็บ่ได้กินอยู่
แม่น
กันน่ะ
ช้างญี่ปุ่นเพิ่นไปได้ได้ล่ะ
ตั้งญี่ปุ่นไปกินข้าวแล้ว
เขาจะมากินพี่เด้อกันหมายเอามากินพี่
โอ้เต
แม่นบ่
ง่ายกันอยู่พี่โธ่
โอ้ว่าซั่นเถอะเฮ้ยทำงานหรือยังอ่ะ
อันนี้ก็หัวหยอนอยู่ละกินสตรอเบอรี่ผู้เดียว
เอ้ย
ร้อยหกสิบ
ตัว
เขาแจ๊บังโซฟากินสตรอเบอรี่เงียบเงียบๆไปผู้เดียว
แม่บ่อยู่ก็ได้กินดีแท้
โอ้ยหยาดแต่คนหยาดเนาะคือ
หนึ่งหนึ่งหกสอง
แม่บ่อยู่ได้กินดีแท้เนาะ
โอ้ มาแล้วมาแล้ว อีหยังบาดนี่เต็มตึงเลยจิโกเก็บก่อน
เก็บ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 
อ่ะเก็บเก็บก่อนหิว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 
เบิดไปเลยเบิดคำที่บอกแล้วครับ
เยี่ยว
เออเบิร์ดคำสิเว่าหรอป้า
จะกินอะไรบ่เขานะ
ขอยเบิร์ดคำสิเว่าแล้ว
กันนี้ได้จะมากินข้าวอยู่นี่
อ่ะกูกินเขาแต่จะถือหายเลยไม่ต้องกินเขาวใช้งานตัวตัวถือให้ที่มานั่งกินข้าวอยู่บ่สุน่ะจะบ่ป๊าดทุถ้ามันการถือให้ก็บ่กินของเขากันงอก
เมื่อวานเมื่อวานเนี่ย
ขันปลาเขา
เออขัดปลาเขาแหละ
ว้ายมันกับโบอิ่มแล้วเนาะ
ก็นั่นเด้มันถือง่ายมันจะบ่กินข้าว
พูดดิ พูดดิ
ฮะ
มันถือง่าย
ขันปลาเขาไว้พูดดิ
คัดว่าเขา
โอ้ถือกระหายเมื่อกี้แล้วอย่า
เออน่ะน่ะ
ว่าจะบ่กินข้าวได้บัดนี้
เออ
ขันปลาเขาไว้พูดละพูดพูด
แล้วก็ซัดไปตั้งซัดไปตั้งห้วยมันยังไม่เรียบร้อยไปตั้งเมื่อไหร่วะ
ว่าจะบ่กินข้าวได้บัดนี้
ไม่ล็อกเลยใช่ไหมพี่ บ่กินเด้อ
โอ้ได้ตั้งกุ้งอาลีเนาะ
บอกแล้วตามหาก้อยกุ้งมะกอก
ใครก็บอกเก็บมาให้ตัว
เอา เดี๋ยว
ครบหรือยังเนี่ย
มือเศร้าคือมาเมื่อบ้าน
ครบแล้ว
จักผูกขาผูกให้เรียบร้อยแล้ว
อุตส่าห์ผูกขาเหรอเม
ไผไผไปผูกขาให้กัน
มันเปลี่ยนใจเลยมันบ่เมื่อ
ล้างมือกัน
ผูกขามันก็อยู่
โอ้ผูกขากันได้อยู่เลย
เออ
แมน
บ่เมื่อแล้ว
ผูกขามันก็เลยเมื่อบ่ได้ผูกขาแล้ว
เมื่อน้ำสูได้มันไม่ได้คลิปกันละซอยสู้ได้คลิปกันกันพวก
กับข้าวเที่ยงนะ FC
ทกสก็สู้บ่ได้ทกสก็บ่
ขอยัง
ท่อกระสอกระสูว่าได้เลยผูกขาไว้เป็นยัง
เมื่อ อืม
ผูกขาไว้
ไงขังว่าเจ้าบัดเลย
ซอยบ่ได้เลยบัดนี้
เออ
ไปบ่ได้เลย อ
เออ
กินแล้วจะได้เย็บผ้าได้
ืม
ข้างหน้าเขาเดี๋ยวนี้ล้างมันนั่งกันบ่เลย
เฮา
เด็ก
ผ้าไว้ได้ต้นหนึงแล้ว
จะซื้อน้ำมาอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เออเพิ่นบอกก็กลับปีนึงแหม่
เนื้อ
บ่
บ่
อุตส่าห์ผูกขาให้แหม่
กลับแล้ว บ่กลับแล้วผูกขาไว้แล้ว
สู้เหตุผลว่าเป็นยังลูกจะให้ลุงเป็นยายซีกลับ
เป็นหยัง
สู้เหตุผลบ่
เป็นหยัง
เพิ่นอยากจอย
อ๋ออยากจอย
เออยายซีอยู่กินแต่เขาวกินแต่เขาวเก้าโมงกินข้าว
เออ บ่เฮ็ดหยังติ
ลุงกินข้าวเธอเอิญมา
โทรโทรอยู่
ห่าน
กินข้าว
หาแล้ววะ
เฮ็ดแต่แนวกินให้กินบ่
เที่ยงกินข้าว
มามามาใครใครอยาก
แต่นี่เราไปตีบอลเนาะเฮาดิ
หั่นตัว
บ่ได้อ้วน
มามากินข้าว
เมื่อเขาสิเตะบอลกับพวกข่อยเด้
แต่ทุกข่อยบ่ตีได้บัดนี้
เตะบอล
มือแรกไง
ทุกข่อยบ่ตีบัดนี้
ที่หยังจ้ามา
บ่บ่ตี
มาเด้อ มา
มามา
มากินข้าวมากิน
เด้อ
มามา
ข้าว
เข้ามา
กินข้าว
สาลาบ่แล้วเก็บบอลเฮ็ดหยัง
มากินข้าวครับ กินข้าวเลยครับพุ่นน่ะ
มาแล้วมาแล้วกินข้าว
อาหารบ้านๆเฮานี่แหละ
ค่ะ
มาเลย
ตำบักหุ่ง
นี่ครับสำหรับคลิปนี้
จะไม่มี
ก้อยกุ้ง
เอามานี่
ข้าวเจ้า
ก้อย
กินข้าวกัน
อยู่
กุ้งน้ำข้อหมูย่าง
ก้อยกุ้ง
ข้าวเจ้าก็มีนะมาเป็นหม้อเลย
โอ้ ไม่ใช่คลิป
ข้าวเจ้าก็มี
กล้องป้าอยู่ไหน
แล้วกล้องเจ้าไปใส่บัตร
ข้าวว่าจะกินข้าวเจ้า
เศร้ากินข้าวห้อยเกลือเศร้าเนอะหิวข้าว
ป้าแตนหิวข้าวแล้วอ้าว
เกือบบ่ายสาม
ยายชี้มาให้แล้วกินดิพระเจ้าเนี่ย
ข้าว ข้าวบ่ายเนาะ
เห็ดก็ไม่
เฮ็ดอยู่
แม่นข้าวเที่ยงเนาะ
ได้หูเลยไม่อยาก
ข้าวเที่ยงตอนบ่ายสาม
ป้าอยากกินข้าวเลยเกลือ
แมน บ่ายสามตลอดแหละข้าวเที่ยงเฮา
อันนั้นเด้ประกาศอันอันนั้นกับข้าวประจำของป้าแตนคือข้าวโรยเกลือ
เอาเลยค่ะตักข้าวเลย ภาษา ภาษาลุยเลย อาหารอาหาร
ออกเสียงให้ถูกนะ ไม่ใช่ย่าชี้นะ
ไม่ใช่ยาอาชีนะ
ไม่ยังน่ะ
ปลาสู้ก่อนแล้ว
กัน กันกันว่าจังไหนกันว่าถือวะ
สัตว์เงินสัตว์ทองกูนะเจ้า
สัตว์
สัตว์
ย่าเช่
ขึ้นหัวคอขึ้น
เอา กัน
ขึ้นหัวคอเลยเลยป่ะ
มาดื้อเลยครับ
เอากันคืนคอหัวคอว่าถูกบ่
ว่าแล้วฉัดฉัดไม่ใช่
เอา กัน
เออ
สัตว์
เอากันที่ว่าว่าอีหละกันละไง
ออกเสียงให้ถูกครับ ออกเสียงให้ถูก
สอจริงสอจริง
ออกเสียงให้ถูก
กันสิบ่เฮ็ดกันสิบ่อันนั้นแล้วกันละอายคน
เจ้าใส่สอเสือบ่
กินข้าวเที่ยงกันนะคะ FC
ใคร
สิแมน
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ
อ๋อเรียกแล้ว
สิแมนสิลังอายคนเนาะกันบ่เว้า
สวัสดีค่ะ
ลุงไม่ต้องรอ
อีหลาสู
กับข้าวเที่ยงของเรานะคะ
เออไม่ต้องเรียกลุง.